สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ สิบห้า ของฤดูกาลประจำเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบ เริ่มกันที่ลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเบิร์นลี่ย์ไป หนึ่งศูนย์ ครับ จากประตูชัยของแพทริกแบมฟอร์ดที่ยิงจุดโทษเข้าไป เวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เสมอกับไบรตันไป สองสอง ครับ เกมนี้ทีมเยือนไบรตันนำถึง สอง ครั้ง สอง คราวจากนิวมาเปและก็ลุยส์ดังครับ แต่ว่าเจ้าบ้านก็มาไล่ตีเสมอได้จากทางเบนจอห์นสันกับโทมัสชูเชก หงแดงลิเวอร์พูลครับทำได้แค่เสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนไป หนึ่งหนึ่ง ครับ เกมนี้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อนจากซาดิโอมาเน่ครับ แต่ว่าก็มาโดนตีเสมอได้จากเซมิอาจายี แล้วก็คู่สุดท้ายวูฟเปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ไป หนึ่งหนึ่ง สเปอร์เนี่ยนำอย่างเร็วเลยนะครับผม จากตองกีเอนดอมเบเล่ครับ แต่ว่าในช่วงท้ายเกมก็มาโดนโรแมนซาอิดของวูฟเนี่ยตีเสมอจนได้ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้ครับก็แต่ละทีมยังไม่ทิ้งกันไปไหนครับคะแนนเกาะกันมากๆเลยฮะอันดับหนึ่งยังคงเป็นลิเวอร์พูลเก็บเพิ่มเป็น สามสิบสอง คะแนนอันดับสองเป็นท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับมี ยี่สิบเก้า คะแนนอันดับสามเลสเตอร์ซิตี้ยี่สิบแปด คะแนนอันดับสี่แมนยูยี่สิบเจ็ด คะแนนอันดับห้าแล้วก็หกเป็นสเปอร์กับแมนซิตี้มีทีมละยี่สิบหก คะแนนอันดับเจ็ด แปด แล้วก็เก้าฮะอย่างวิลล่าเชลซีแล้วก็เซาแธมป์ตันตามลำดับครับมีทีมละยี่สิบห้าคะแนนส่วนอันดับสิบก็เป็นเวสต์แฮมที่มียี่สิบสองคะแนน ไปที่อันดับสิบเอ็ดตอนนี้ก็เป็นวูฟมียี่สิบเอ็ดคะแนนอันดับสิบสองลีดยูไนเต็ดยี่สิบคะแนนอันดับสิบสามแล้วก็สิบสี่เป็นนิวคาสเซิลกับคริสตัลพาเลซมีทีมละสิบแปดคะแนนอาร์เซนอลอยู่ที่สิบห้าครับมีสิบเจ็ดคะแนนอันดับสิบหกแล้วก็สิบเจ็ดอย่างไบรตันกับเบิร์นลี่ย์มีทีมละสิบสามคะแนนในขณะที่โซนตกชั้นครับอันดับสิบแปดฟูลแลมสิบเอ็ดคะแนนอันดับสิบเก้าเวสต์บรอมแปดคะแนนแล้วก็บ๊วยเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีอยู่สองคะแนน แวะมาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นโมเมดซาลาห์ที่ยิงไปสิบสามประตูแล้วก็แฮร์รี่เคนแอสซิสต์มากที่สุดที่สิบลูก แล้วเดี๋ยวมาปิดท้ายกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกเกมต่อไปนัดที่สิบหกนะฮะเริ่มกันที่คืนวันจันทร์นี้เลยครับยี่สิบแปดธันวาคมก็จะมีคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์เชลซีพบแอสตันวิลล่าแล้วก็คู่บิ๊กแมตช์เอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้นะฮะแล้วก็คืนวันอังคารต่อเช้าวันพุธที่สามสิบธันวาคมมีไบรตันเจออาร์เซนอลเบิร์นลีย์พบเชฟยูเซาแธมป์ตันเจอเวสต์แฮมเวสต์บรอมเปิดบ้านเจอกับลีดแล้วก็แมนยูไนเต็ดจะเล่นกับทางวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ส่วนเช้าวันพฤหัสที่สามสิบเอ็ดธันวาคมวันสิ้นปีนะฮะสเปอร์ครับเปิดบ้านเจอกับฟูลแลมแล้วก็นิวคาสเซิลจะเล่นในบ้านเจอกับทางลิเวอร์พูล